ในเวลานี้มีใครแอบชอบ แอบมอง แอบสนใจคุณอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ใบแรกนะคะออกมาเป็น Strength ใบที่สองนะคะ หนึ่งถ้วย ใบที่สามนะ เก้าดาบนะคะ Devil นะคะ ใบที่สี่เป็น Devil นะ อ่า ใบที่ห้าเป็นหกไม้นะคะ แล้วก็แปดดาบ พลังงานของคนราศีสิงห์ พลังงานของคนราศีมังกร พลังงานของคนธาตุลม ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ คือถ้าเราดูจากพลังงานของคุณเนี่ย สิ่งหนึ่งนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองอะมีความรู้สึกว่าในตอนนี้ไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ตัวของคุณทุ่มเทเพื่อความรักมาตลอด แต่ก็ยังไม่เคยสมหวังเลยล่ะ เพราะว่าเก้าดาบอะค่ะที่ออกมาตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นในลักษณะที่เวลาคุณอกหักทีไรอะจะใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพจิตใจจิตใจของตัวเองอะค่ะค่อนข้างที่จะนานนะคะ คุณก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะเสียใจอีกแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะทำให้ตัวเองอะค่ะต้องจมปลักกับความทุกข์อีกแล้ว คุณก็เลยเลือกเลยนะ ตัดไปเลยว่ายังไม่อยากที่จะมีความรักในตอนนี้นะคะ แต่ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดตาดึงดูดใจนะคะ ต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกัน อ่า แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในวงสังคมของตัวเองพอสมควรเลยแหละ แต่คุณน่ะมักจะขาดความมั่นใจนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยไม่หล่อนะคะ เอิ่ม รู้สึกว่าไม่เหมาะกับการมีความรักเนี่ย เหมือนคุณคิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจากพลังงานออกมาตรงนี้จึงเป็นพลังงานของการถอยนะคะ ไม่เปิดใจไม่อยากที่จะพูดคุยนะคะ หรือสานความสัมพันธ์กับใคร คุย คุยได้ แต่ไม่ได้ต้องการที่จะมีความรักในตอนนี้ นี่คือพลังงานของคุณ เพราะว่าเนี่ยครั้งล่าสุดอะ เหมือนสถานะค่ะ ค่อนข้างชัดเจนไปแล้วนะ แต่คุณน่ะก็มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ เจอแต่ความรักที่หลอกลวง เจอแต่ความรักที่ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ เจอแต่ความรักที่มันมืดมนนะคะ เจอแต่ความรักที่มัน toxic มันเป็นพิษ คุณก็เลยเลือกที่จะถอยออกมา แล้วกลับมาอยู่กับตัวเองอะมากกว่า อืม พลังงานของคุณออกมาเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ในเวลานี้นะคะ มีใครแอบชอบ แอบมอง แอบสนใจคุณอยู่ไหม The Lover มี แล้วบีก็มองว่าเขามาแล้ว บางทีอะค่ะ เขาอาจจะมาตั้งแต่ มกรานะคะ มิถุนาก็ได้นะ เราอาจจะมีเข้ามาสองคนด้วยนะคะ อืม คนหนึ่งอาจเป็นธาตุไฟ อีกคนหนึ่งอาจเป็นธาตุลมก็ได้นะคะ แต่บีมองว่าเขามาแล้ว อ่ะ แล้วก็มีธาตุดินด้วยนะคะ คนราศีเมถุน คนราศีตุล ถ้าเป็นธาตุก็อย่างที่บีพูดไปว่ามีธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ธาตุดินออกมาตรงนี้นะคะ บางคนน่ะมีคนเข้ามาสองคน นะคะ บางคนก็คือเข้ามาแค่คนเดียว มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะ แต่บีอยากจะบอกว่า มีคนเขาแอบชอบ แอบมอง แอบสนใจคุณอยู่ เอ่อ คนที่บีเห็นนะคะ ที่ชัดคนแรกเลยจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง รวดเร็วว่องไว เป็นคนทำอะไรแบบรวดเร็วจริงๆนะคะ ตัดสินใจเร็วนะคะ พุ่งเข้ามาเลยประมาณนี้ แต่คุณอาจจะไม่ชอบ เพราะมันดูเร็วเกินไป มันอันตรายกับคุณ คุณก็อาจที่จะปฏิเสธ อีกคนนะคะ จะดูนิ่งๆ นิ่งๆ เนียบๆ แล้วดูอายุอาจจะประมาณเดียวกับคุณนะคะ หรืออาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้นะ อ่า สองคนเขาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันตรงนี้นะคะ คนทางไกลได้ คนใกล้ตัวได้ เพราะคนทางไกลบีมองว่าก็น่าจะรู้จักกันผ่านทางช่องทางออนไลน์ แต่ถ้าคนใกล้ตัวบีก็มองว่าคนที่คุณน่ะ วนเวียนในชีวิตนะคะ ในที่ทำงานนะคะ หรือในสถาบันต่างๆนะ ที่คุณได้มีการเรียนนะคะ หรือ อ่า ได้มีการอบรมการสัมมนาอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ก็ดูเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย อืม แต่บีนะมั่นใจอย่างหนึ่งนะว่าตัวของคุณน่ะปฏิเสธเขาไปแล้ว แต่เขายังชอบคุณอยู่ เขายังสนใจคุณอยู่นะคะ อืม พอไพ่ของการปฏิเสธอะมันขึ้นมาตั้งแต่พลังงานของคุณอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบีก็มองว่าคุณอะปฏิเสธเขาไป แต่บีอะเห็นอย่างหนึ่งนะว่าตุลานะคะ หรืออีกสองเดือน เขาจะเข้ามาหาคุณใหม่ อ่า เขาจะเข้ามาหาคุณใหม่ ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธเขาอีกหรือไม่ก็ตามนะคะ อ่า แล้วก็มีราศีธนูนะคะขึ้นมา ราศีธนูแล้วก็ราศีกัน อายุแตกต่างกันได้ แต่บีบอกได้เลยว่าเป็นคนที่คุณน่ะเจอกับเขาไปแล้วนะคะ ได้มีการช่วยเหลือกัน ได้มีการสนับสนุนกัน ได้มีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันไปแล้วนะ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะคะ แล้วก็ชื่นชมในความสามารถของคุณนะคะ คือเรียกว่าคุณตรงสเปคเขาอะ อืม แต่เขาก็รู้นะว่าคุณค่อนข้างปิดใจ แต่บีบอกได้เลยว่าเขาจะเข้ามาหาคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเร็วก็อาจจะเป็นกันยา กันยา ตุลา ไม่เกินธันวาค่ะ เขาจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่บีบอกได้เลยว่าเขาแอบส่อง แอบมอง แอบดู แอบสนใจนะคะ แอบเก็บรวบรวมข้อมูลอะว่า เอ๊ะ ทำไมคุณถึงแบบไม่ยอมเปิดใจให้กับเขา คุณมีคนของคุณแล้วหรือยังอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนเขาเองก็ ก็หาข้อมูลตรงนี้ด้วย แต่ถ้าถามว่าคนคนนี้โสดไหม อ่ะ The Hermit ขึ้นมาแบบนี้ บีก็บอกเลยว่าเขาโสดนะคะ อืม เขาโสดแล้วก็ดูเหมือนเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่จะถูกใจใครได้ง่ายๆเหมือนกันนะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยค่ะ เขามีความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ ถ้าถามว่าคนที่แอบชอบแอบมองคุณเนี่ย มีพลังงานของความเป็นคู่ไหม ไพ่สี่ไม้นะคะ แล้วก็ไพ่หกถ้วยอะค่ะ ก็ออกมาบอกว่าก็มีพลังงานของความเป็นคู่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แต่จะกลายเป็นคู่ที่ดีได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขานะ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้นะคะ มีคนที่สนใจคุณอยู่แน่นอนค่ะ อ่ะ ขอดูจากไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ อืม คือตอนเนี้ยบีอะมั่นใจแหละว่าเขามาแล้วนะคะ เขามาแล้ว แล้วตอนนี้คือเหมือนเขาปล่อยให้ทุกอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามโชคชะตานะคะ เหมือนเขาแบบไม่กำหนดไม่กฎเกณฑ์อะไร เพราะบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณคงไม่ชอบเขานะคะ แล้วเขาก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ แต่จากไพ่ใบแรกที่ออกมานะคะ เขามีพลังงานของความเป็นคู่อยู่จริงๆนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะเข้ามาแล้วสานความสัมพันธ์กับคุณน่ะ แต่เหมือนเขาแบบคิดไปแล้วนะคะว่าคุณไม่ชอบเขานะคะ เหมือนเขาคิดไปแล้วว่าคุณปฏิเสธเขา แต่ว่าสิ่งหนึ่ง อย่างที่บีบอกไปแหละว่า เดี๋ยวเขาจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะในตอนนี้เขาก็กำลังรวบรวมข้อมูลละ บีมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะ คอยส่องคอยมองคอยดูนะคะ อืม เขาสนใจคุณมากเลยนะเนี่ย เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคุณเนี่ยค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะลองอีกสักตั้งหนึ่งในการที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อ่ะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ การตัดสินใจนะคะ บางคนเนี่ยมีสองคนเข้ามานะคะ ในชีวิตจริงๆค่ะ คุณจะต้องเจอสถานการณ์ของการตัดสินใจนะคะ บางทีอาจจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ เข้ามาพร้อมกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ทั้งสองคนเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อ่า การวนเวียนของคนเก่านะคะ หรือบางทีอ่ะมีแค่คนเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นดวงรวมนะทุกคน แต่หน้าไพ่เขาออกมาสองนะ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ของคุณจริงๆนะคะ กามเทพจะแผงสอนรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า ถ้าเป็นคนเก่าอะค่ะ เรื่องราวของคุณรักเขาน่ะ ก็จะมีโอกาสนะคะ ในการที่จะก้าวกันไปอีกนะคะ ในวันข้างหน้านะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันจะถูกเปิดเผยออกมา เมื่อถึงวันที่มันเหมาะสม คนที่แอบชอบ แอบมอง แอบสนใจนะคะ เขาก็จะเปิดเผยตัวตนออกมาให้คุณได้เห็น แต่บีมั่นใจว่าเขาเปิดเผยมาแล้ว บางทีก็คือตั้งแต่ เอ่อ มกราเนาะ หรือมิถุนายนนะคะ จากที่พี่ไพ่ให้ไปก็คือเขาเข้ามาไปแล้วแหละ แต่ตัวของคุณเองอ่ะในตอนนั้นคือยังปิดใจอยู่ อืม คุณกับคนคนนี้เนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะได้คบกันนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะคบกับเขานะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีค่ะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ด ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ ราศีเมถุน หรือคนที่เกิดวันที่สาม ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้าค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี สี่สิบ ห้าสิบเก้า เก้าสิบแปด สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด และ ห้าสิบเอ็ด นะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ